หัวข้อ ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ทำบุญแล้วต้องอธิษฐาน จึงจะได้บุญมากจริงหรือ ถาม การทำบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร ใส่เงินทำบุญ หรืออะไรก็แล้วแต่ ขณะที่ทำนั้น ใจดิฉันจะอิ่มเอิบในบุญ น้อยครั้งนักที่ดิฉันจะขอพร ในขณะที่กำลังทำบุญ น้องสาวดิฉันเขาอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่า ในขณะที่ทำบุญ ถ้าไม่ขอพรหรืออธิษฐานอะไรเลย ผลบุญที่ได้จะน้อยกว่าการอธิษฐาน อาจารย์มีความเห็นเป็นอย่างไรคะ ตอบ การทำบุญนั้น จะขอพรหรืออธิษฐานหรือไม่ก็ตาม ก็คงได้บุญอยู่นั่นเอง บุญจะให้ผลตามประเภทของบุญนั้นๆ เช่น คนที่หมั่นให้ทาน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่เสมอ บุญจะอำนวยผลให้เป็นคนไม่จน ไม่อดอยาก คนที่หมั่นรักษาศีล เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยเป็นต้น เปรียบเหมือนเราปลูกต้นมะม่วง ย่อมมีผลมะม่วง ปลูกทุเรียน ย่อมได้รับผลทุเรียน เข้าหลักพระพุทธภาษิตที่ว่า ปลูกหรือหว่านพืชชนิดใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น เมื่อเราได้รับผลของพืชตามชนิดที่เราปลูกแล้ว เราอาจแปลงผลนั้นๆให้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยตามที่เราต้องการ โดยการนำผลไม้นั้นๆไปขาย ได้เงินมาแล้ว เอาไปซื้อที่ดิน หรือบ้าน หรือรถยนต์ก็ได้ เรียกว่าปลูกมะม่วงหรือทุเรียน หรือปลูกข้าว แต่ได้รับผลเป็นบ้านเป็นที่ดิน แต่พูดอย่างนี้ข้ามขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่ง ที่จริงต้องได้ผลมะม่วงหรือทุเรียนก่อน แล้วจึงเอาผลมะม่วงหรือทุเรียนไปขาย ได้เงินไปซื้อที่ดินหรือบ้าน ทำนองเดียวกัน การทำบุญแล้วอธิษฐาน นอกจากจะได้รับผลของบุญตามประเภทที่ทำแล้ว ยังจะได้ผลรวมตามที่เราอธิษฐานอีกด้วย คนโบราณไม่ว่าจะทำบุญอะไร ท่านจะมีคำอธิษฐานอย่างหนึ่งว่า ขอให้สิ้นกิเลส ท่านจะให้ทานรักษาศีล หรือเจริญภาวนาก็ตาม ท่านจะตั้งจิตอธิษฐาน หรือจารึกไว้ที่ถาวรวัตถุซึ่งท่านสร้างนั้นว่า ขอให้อำนวยผล ให้เป็นไปเพื่อความสิ้นกิเลส แปลว่า ท่านปรารถนาสมบัติคือนิพพาน เมื่อท่านตั้งจิตไว้สูงอย่างนั้น มนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องได้อยู่แล้วและได้โดยไม่ยาก เพราะฉะนั้น การทำบุญแล้วอธิษฐาน จึงเป็นการรวมเอาผลบุญเข้าด้วยกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนรวมเอากระแสน้ำเล็กๆหลายๆสายเข้าด้วยกัน ให้ไหลไปทางเดียวกัน ย่อมจะไหลแรง หรือเปรียบเหมือนดวงไฟ ที่มีกระจกรวมแสงให้พุ่งไปจุดเดียว แสงสว่าง ย่อมจะแรงกว่าดวงไฟที่แสงพร่าออกไปทุกทิศ การทำบุญแล้วอธิษฐาน จึงเป็นสิ่งดีไม่น้อยทีเดียว แต่โปรดอย่าเอาเรื่องนี้ไปปนกับพวกสร้างวิมานในอากาศ คือเอาแต่อ้อนวอนขอนั่นขอนี่ โดยไม่ทำอะไรหรือหวังผลโดยไม่ทำเหตุ พระพุทธศาสนาไม่สนับสนุนให้ใครสร้างความหวังอย่างลมๆแล้งๆ แต่สอนให้สร้างความหวังโดยสร้างเหตุก่อน แล้วจึงค่อยหวังผล ถ้าสร้างเหตุดีแล้ว สมบูรณ์แล้ว ผลย่อมมีมาเอง แม้ไม่หวัง ก็ย่อมได้ผลตามควรแก่เหตุ ลองคิดดูเถิด คนที่ทำความชั่วนั้น ใครบ้างที่หวังผลชั่ว แต่ผลชั่วก็เกิดขึ้นแก่เขา ตามสมควรแก่เหตุอยู่เสมอ ในทางดีก็ทำนองเดียวกัน พระพุทธองค์เคยตรัสว่า เปรียบเหมือนแม่ไก่ที่ฟักไข่ดีแล้ว ลูกไก่ก็ต้องเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาจนได้ คนที่อบรมจิตดีแล้ว แม้จะไม่หวังความสิ้นกิเลส ก็ต้องสิ้นกิเลสเข้าวันหนึ่งจนได้ รวมความว่า ขอให้เราหวังผล โดยการสร้างเหตุที่ดี อนึ่ง ถ้าสร้างเหตุที่ดีแล้ว แม้ไม่หวังผล ผลก็ย่อมเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ธรรมดา เหมือนท่านปลูกมะม่วงไว้ แม้จะต้องการเพียงร่มเงาเท่านั้น แต่ธรรมชาติ ธรรมดาของมะม่วง เป็นต้นไม้มีลูก ท่านย่อมได้รับลูกของมันไปด้วย